โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหกัดอย่างนี้ ปากมันเริ่ม โอ้ไซโล กัดอย่างนี้ไซโลครับ เดี๋ยวเกี่ยว gripper ก่อน อันตราย อุ้ย โอ้ปลอดภัยแล้ว โอ้ชายคองกัดเต็มๆเลย โอ้โหซัดอย่างนี้สิมันถึงใจนี่ เนี่ยครับ กบยางแก้คันจิ๋ว เน้นๆเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผมนี่ ซัดเข้าไป โอเคครับผมชายคอง เห็นมันกัดลูกปลาอยู่ครับตีใส่ซัดเลยโอเคครับผมสุดยอดมากครับ ชายคลองใหญ่มีแต่ของใหญ่ๆ สุดยอดครับผม